สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับนางไก่กันแล้วเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ไก่พามากิน นี่ยำหมูมะนาวจ้า หมูมะนาวลูกไอ้พี่น้องลูกเขาวะติดอันลูกมาอยู่น้ำโดนไหลเลยติดลูก <laughs> อันหมูมะนาวแซ่บๆเผ็ดๆจ้ะพี่น้องเมืองพริกกับกระเทียมโอ้ย ซิมน้ำก่อน หมูมะนาว ไก่ลวกพอสะดุ้งสะดุ้งเลยจ้ะพี่น้องหมูนิ่มขนาดข้อหมู มักไว้แต่หมู่บ้านโอ้ยบ่แม่น <laughs> มักไว้แต่มื้อเช้าเด้อจ้ะพี่น้องก่อนสิกินกัน กับแกล้มมันก็ต้องมีแนวแกล้มนะจ๊ะพี่น้อง จักโบกก่อน อืม พอกินข้าวแซ่บบ่แม่นข้าวดอกกับแกล้ม <laughs> มาจ้าโอ้ย พี่น้องเอ๋ย หมูมะนาว บ่มีขนาดหรอกจ้ะพี่น้อง ขนาดหายาก <laughs> ถ้าหน้าฮ้อนใกล้กับปลูกเองแล้วงามก็ยังนี่ขนาดกวางตุ้ง อันนี้ก็ ใกล้ไปเมืองอยู่อยู่ร้านนั่น เอเชีย มันจ้ะพี่น้อง อืม อืม หมูนิ่มขนาด อืมน้ำยำเนี่ย ใส่พริก กับกระเทียม ลงไป น้ำยำราดลงไป โอ้เผ็ด หนึ่งสองสาม ทั้งตำทั้งหั่นเด้อพี่น้องน้ำจิ้มไก่ น้ำราดอะน้ำหมูมะนาว โอ้ เหี่ยสัตว์ออกให้บัดพี่น้องเลย ลวกพอสะดุ้งสะดุ้ง ต้องกินกับก้านคะน้าเนาะ คะน้าก็มีอยู่พี่น้องอืมอยู่ร้านเอเชียน่ะแต่ว่ามันหังเป็น คะน้าต้นน้อยก็เลยบ่เอามา บ่คัก นี่ละจ้ะ อืม อืม จักโบกก่อนจะพี่น้องแก้เผ็ดบัดนี้ โอ้ตาย บ่ตายหรอกแซ่บ แซ่บเผ็ดตายบ่เอาเรื่องตัวเนี่ย ตามน้ำจิ้มร้านเรามาหั่นพริกใส่อีกเด้อพี่น้องเอ้ย หนาว อืม กินไป แต่ว่าหิมะบ่ตกออกพี่น้อง มื้อนี้ ฝนตกลมแฮงหนาว เสียงลมของนอกพี่น้องบื้อบื้ออยู่ ต้องเปิดแอร์ห้อง แล้วทักรักเธอ <laughs> กินน้ำชาอันไหน ทั้งเปิดแอร์ห้อนทั้งดังไฟพี่น้องห้องรับแขกคือกันเนี่ย หมู ลวกเพราะสะดุ้งสะดุ้งอะ แซ่บหวาน มักไว้มื้อเช้า มักใส่อันนมสดกับอัน ผงฟูจักหน่อยเด้อพี่น้องแซ่บเนื้อหมูนี่เด้งขนาด คุณอ่ะ <coughs> ทั้งไงทั้งเหงา กินบักพริก มื้อนี้ลูกไก่เลิกเร็วลูกสาวเลิกโรงเรียนเร็ว ก็เลยได้ไปหับเร็วพี่น้องเที่ยงสี่สิบห้า เพราะว่าเราบ่ได้เรียนพิเศษ <coughs> อยู่นี่โรงเรียนเลิกบ่คือกันเด้อพี่น้อง เลิกบ่เป็นเวลา แต่ละมื้อ บ่คือบ้านเราไปแปดโมงเช้าเลิก เท่าใดก็สี่โมงแลงนะ อืม เผ็ด เผ็ดอันลูกโดนน่ะ หั่นใส่น่ะ กับแกล้มต้องเผ็ดๆพี่น้อง วันพุธไอ้พอลีน่าเลิกเร็วเลิกเที่ยงสี่สิบห้า ถ้าจะไปรับแต่ลูกแล้วอยู่นี่แต่ละมื้อก็ได้ บางคนน่ะ <coughs> เขาก็ให้ลูกเขาแบบว่า เรียนพิเศษมื้อนี้น่ะเพราะว่า บางคนพ่อแม่เขาเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง ลีน่านั่นตั้งแต่กี้ก็เรียน พิเศษมื้อนี้บัดนี้อย่างวันพุธน่ะเรียนพิเศษสิเกี่ยวกับพวกงานฝีมือ เย็บปักถักร้อยตั้งแต่เราบ่มักเราก็เลยเซาเรียน ก็เลยได้แบบเลิกแล้วแต่ว่าไอ้เด็กน้อยบางคนพ่อแม่เฮ็ดงานจั่งซี้ก็จำเป็นต้องได้เรียนเนี่ยก็ไปนั่งเย็บปักอีถักร้อยเฮ็ด ร้อยอันอิหยังก็อันสร้อยโครงสร้อยแขนอิหยัง <laughs> งานฝีมือวาดลงวาดรูปอิหยังซั้นน่ะ โอ้โทษนะจ๊ะพี่น้องเลย แซ่บ <coughs> ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดกินเร็วบ่ได้ แต่แซ่บแซ่บอีหลี หมูมะนาวเนี่ย บ่มีกะหล่ำบ่มีอันคะน้าดอกจ้าเพราะว่า คะน้ามันก็ บ่งามไก่เลยบ่เอา ก็จะมีคนถามไก่นะจ๊ะว่า อันเนี้ย พริกอันหน่วยใหญ่ๆเนี่ย บ่เผ็ดเตว่าซั่นว่า เห็นไก่กินเนาะ บ่เผ็ดเด้อจ้าเพราะว่าพริกอันนี้เป็นพริกหวาน <coughs> แซ่บ บ่เผ็ด อู้หูอื้อ <laughs> คุณใส่ฝรั่ง กินไปเซ็ตไปบ่เซ็ตบ่ได้พี่น้องย่อยเดี๋ยวย่อยหอดค้างย่อยค้างแล้วก็สิไหลลงคอพุ่นละ <laughs> เผ็ด คนสกลก ล้มหางเสียงวนวือ พากันได้หยังกินกันเนาะจ้า โอ้ แซ่บ โอ้บ่เจ็บบ่ได้พี่น้องมันย่อย เผ็ดแห้ง ต้องจี๊ดจ๊าดจังแซ่บ กินพวกนี้ <coughs> นุ่มนุ่ม หมูน่ะ โอ้คือเป็นพวงเสีย โอ้ แก้เผ็ดก่อน แคบหมู <laughs> มักแท้กินเผ็ดน่ะ เผ็ดตายบ่เรื่อง จากนั้นเอาเฮียซัดออกคนละพี่น้องเลย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เพราะว่า นี่ก็หลายนาทีแล้วก็โดนแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมก็สิเบื่อ <laughs> ไก่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่ในเด้อจ้าฝากกดไอ้กดกระดิ่งฝาก เป็นกำลังใจให้ไก่แน่เพราะให้ไก่ได้มี ขอโทษแล้วพี่น้อง ที่น่ะก็กินเปล่า <laughs> เพราะให้แกได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปได้จ้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ อันนี้ก็จะเอาไปกินเป็นกับแก้มต่อได้อนะจ๊ะพี่น้องเอ๋ย นั่งเมืองโทรทัศน์เมืองข่าวช่องแปด บ้านได้เมืองข่าวจบอยู่ แห้งเป็ดแห้งสดเนาะ <coughs> บ๊ายบายจ้า เสียงแมวไปกินอาหารก็แก๊บก็แก๊บอยู่ ยืดบ่ถึงแขนสั่น